มันเป็นบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์จักรพรรดิเนี่ย เพราะกำลังมันเยอะ เต็มแผ่นดินลองคิดดูดิ เยอะขนาดไหนอ่ะ หลวงตาไปไม่รู้กี่ที่แล้ว บางคนเอามาเป็นประโยชน์จริงๆเนี่ยโอ้ยสุดยอด ธุรกิจจะล้มอยู่แล้ว บางทีล้มไปแล้วยังลุกขึ้นมาได้อีกอ่ะ ลองคิดดี คนป่วยนะหามมานะ หายอ่ะ ลองคิดดูดิ <laughs> ที่นี่มีไหม ก็มีอยู่ ประมาณเนี้ยคือ เอามาเป็นประโยชน์ได้ไง ไม่ใช่ชาติเดียวด้วยนะ ไม่ใช่นะ หลายหลายเลยนะ อยู่ที่ท่าน เข้าถึง เข้าถึงฐานมีฐานแล้วเนี่ย ท่านก็จะแยกแล้ว ฐาน ฐานตรงนี้ก็คือ พรหม หลวงพ่อท่านบอกพรหม อารมณ์พรหม คืออารมณ์ไม่รำคาญ ฝึกมานานแล้วยังรำคาญอยู่หรือเปล่า มันไปถึงพรหมแล้ว ก็นั่งบนพรหมก่อนกันแล้วกัน <laughs> คืออารมณ์ไม่รำคาญ ไม่รำคาญอารมณ์ ไม่ดีผ่านมาเนี่ย มันรู้แต่มันตัด มันไปที่บทสวด มันไปที่การพิจารณามันไปที่การแผ่ มันไปที่จักรพรรดิเข้าใจไหม มันรู้มันมีอะไรไม่รู้หรอกมนุษย์เนี่ยรู้ทุกอย่างนะ <laughs> แต่จะต่อดีหรือไม่ดีแค่นั้นเอง เนี่ยจะต่อดีหรือไม่ดีแค่นั้นเองเพราะ เราสวดมนต์มนต์ทำไมอ่ะเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตไงเพราะเราต้องแก่ แก่ไม่ ไม่พอนะ <laughs> เราจะต้องตายนะ <laughs> เพราะนั้น เราฝึกร้อยคูณร้อยเนี่ย ท่านบอกว่า ถ้าเองตายปั๊บเองก็เกิดเลย